สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับวันนี้เราดูกันจากครั้งที่แล้วนะครับ เรื่องMamba Spray นะครับ แล้วก็ วันนี้เป็นคิวของ mamba oil ก็คือเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ทำลายผิวพวกโพลิเมอร์พวกยางอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ เป็นน้ำมันหล่อลื่น น้ำมันหล่อลื่นมันต่างกับ CLP ยังไงนะครับ CLP ก็คือ3อย่างในตัวเดียวกันที่ ล้างเคลือบ แล้วก็ ป้องกันนะครับ ล้างเคลือบป้องกันเสร็จแล้วเนี่ยถามว่า ออยน้ำมันหล่อลื่นเนี่ย มันต่างกันยังไงก็คือสมมุติว่า ตัว CLP เนี่ย มันหล่อลื่นก็จริง มันหล่อลื่นในลักษณะที่มันเป็นฟิล์มบางๆเคลือบนะครับมันก็ไม่ได้หล่อลื่นถึงขนาดออยนะครับวันนี้เราคุยกันแบบบ้านๆนะเราคุยกันแบบเข้าใจง่ายๆไม่ต้องใช้ภาษาเทคนิคอะไรมากมายนะครับเอาแบบเข้าใจกันง่ายๆออยก็คือออยหล่อลื่นก็คือหล่อลื่นโดยตรงนะครับเพราะว่าอย่างสมมุติว่าเราใช้ CLP แล้วเนี่ยตามจุดเสียดสีต่างๆอ่ะมันก็ยังไม่ลื่นเท่ากับตอนใส่ออย เดี๋ยวผมถอดให้ดู จะได้นึกภาพออกเข้าใจตามกัน นะครับ เคลียร์ magazine นะ ไม่มีลูกในรังเพลิงนะครับ ผมปลดก่อนเดี๋ยวให้ดูตามจุดสัมผัส อย่างสมมุติแบบนี้ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือเบื้องต้นผมทดลองแล้ว แล้วก็ถึงมารีวิวให้ดูเพราะว่าของทุกอย่างถ้าผมไม่ทดลองผมไม่กล้ามาพูดว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่า คือต้องมั่นใจก่อนนะพี่น้องนึกออกไหมครับคือต้องมั่นใจก่อนว่ามัน แบบนี้แบบนั้นว่ามันดีจริงอะไรเงี้ยผมถึงเอามาลงช่องเพราะถ้าไม่งั้นน่ะลงช่องไปเกิดพี่น้องเราซื้อไปแล้วเดี๋ยว มาด่าผมที่หลัง ผมไม่โอเคนะครับก็เลยต้องทดลองให้แน่ใจก่อนถึง จะมาพูดกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดคราบออกก่อน เพราะว่าเบื้องต้นมีการหยอดไปบ้างละ แล้วก็ทดลองมาสัก2 วันแล้วล่ะ อ่ะเนี่ยนะครับ ก็ มันจะตามจุด เสียดสีต่างๆเดี๋ยวผมเอาอันนี้ชี้ให้ดู ตามจุดเสียดสีอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับในซอกในอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ในพวกชิ้นส่วนต่างๆที่เราต้องการหล่อลื่นอย่างเช่น อย่างเงี้ยนะครับ ชุด FCU ข้างในได้นะครับเซีย connector อะไรแบบเนี้ยนะครับปุ่ม save เนี่ยนะครับให้มันลื่นๆ CLP มันก็ลื่นแต่มันไม่ลื่นเท่า oil คือพวกนี้มันจะถ้า CLP มันจะไม่ค่อย เหมือนกับว่าเป็นแค่ฟิล์มอ่ะมันจะไม่ได้หล่อลื่นโดยตรงเพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้ตัวนี้ควบคู่ด้วยหลังจากที่เราล้างจาก CLP แล้วนะครับก็ต้องใช้ oil ด้วยนะครับ หล่อลื่นของผมเนี่ยผมก็จะหล่อลื่นตามจุดสัมผัสอย่างเช่น อันนี้ผมเช็ดแล้วนะเช็ดแล้วก็คือตอนนี้มันฝืดแน่ๆละ มันจะไม่ลื่นละ ขวดเขาก็เปิดง่ายนะพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวผมทดสอบเรื่องกลิ่นก่อน กลิ่นเหมือนกันครับก็คือกลิ่น ไม่ฉุนขนาดแบบว่ารุนแรง ทำลายจมูกอะไรแบบนั้นนะครับก็คือล้างในห้องแอร์ได้ผมมั่นใจเลยว่าล้างในห้องแอร์ได้แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรขวดนี้เนี่ยอยู่ที่ 60 ml 60 ml นี่ใช้นานพอสมควรนะ นานเลยอ่ะผมว่านานเลย CLP หมดไป3กระป๋องแล้วอ่ะไอ้นี่ยังไม่หมดอ่ะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ตัวเนื้อน้ำมัน ค่อนข้างเหลว เหลวแล้วเนี่ย มันสามารถเข้าซอกได้ตามซอกต่างๆตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถซึมลงไปในซอกได้แล้วก็อยู่ทนนานพอสมควรเลยเพราะว่าจากที่ผมลองใช้มา2วันแล้วก็สไลด์ขึ้นสไลด์ขึ้น อะไรแบบนั้นอ่ะสไลด์ก็โอ้โหประมาณ50กว่ารอบได้แล้วมั้ง ก็ยังอยู่นะจากที่ผมเช็ดคราบเมื่อกี้ออกคราบยังติดอยู่แล้วผมหยอดแค่นิดเดียวผมไม่ได้หยอดเยอะนะครับก็ตามซอกต่างๆอันนี้นะครับหยอดปุ๊บเนี่ยมันไหลลงไปเลยเห็นไหมพี่น้องมันจะไหลเลย เห็นไหม เนี่ยแค่นี้พอละ อันนี้เหมือนกัน หยอดปุ๊บมันก็จะไหลลงไป เนี่ยนะครับเทมันไหลลงไปตามซอก เนี่ยแค่นี้พอละ แล้วก็ สมอหน่อยก็ได้ เนี่ยแหละครับสมอส่วนร่อง ที่เข็มแทงจรวดวิ่งผมไม่ได้หยอดนะ ก็แล้วแต่พี่น้องเลยถ้าเกิดถ้าสมมุติว่าอยากจะหยอดตรงไหนก็หยอดไป แล้วก็ถ้าเราจะเคลือบลำกล้องได้เอาจากที่มันเหลือติดมือนิดๆเนี่ย เราก็เคลือบก็พอละ ไม่ต้องอะไรมากมายส่วน guide rod เนี่ยผมค่อนข้างให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าเวลากดแล้วเนี่ยถ้ามันเด้งคืนไม่สุดเนี่ย เหมือนกับว่ามันจะสไลด์เข้าไม่สุด จากความรู้สึกผมนะผมก็หยอดตามข้างในคือข้างในมันเข้าได้เลยถ้าเกิดถ้าเป็นน้ำมันที่มันหนืดๆอ่ะมันจะไม่เข้า เนี่ยนะครับมันเข้าเลย ตรงนี้นิดนึง เนี่ยซึมเข้าไปละ เห็นไหมครับ ซึมเข้าไปละ แค่นี้เอง แล้วก็เคลียร์เช็ดให้มัน ทั่วๆกันหน่อยก็ได้ เนี่ยนะครับใส่เข้าไป อันนี้เราหยอดแล้วนะ ผมก็จะหยอดตรงนี้อีกทีนึง เนี่ยตามจุดต่างๆ ที่ปลดสไลด์ ราง ข้อต่อของเซีย สมอ เซฟ สองข้าง เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเช็ดให้เกลี้ยงนะเพราะว่าไม่งั้นน่ะมันจะเหนอะหนะ ตรงนี้หยอดเข้าไปปล่อยวิ่งซึมลงมา เหมือนเดิม เนี่ยนะครับ หัวแค่นี้อยู่เป็นเดือนนะ ถ้าสำหรับบางคนที่ไม่ได้ใช้มากมายด้วยนะ แล้วก็ปุ่มปลดแม็ก ไกล ผมเอาหมดเลยนะ พอแล้วล่ะ โอเคผมใส่สปริง recoil สปริง guide rod นะ เดี๋ยวมันจะเหนอะ แค่นี้มันก็ซึมเข้าข้างในแล้วล่ะพี่น้อง ทดสอบระบบการทำงาน แค่เหนียวเนี่ยรู้สึกว่าลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เวลามันคล่องๆตัวผมว่ามันรู้สึกดีนะ ติดไอ้นี่ ลื่นเลย ลื่นปื๊ดพี่น้อง ของทุกอย่างอ่ะ พี่น้องเราต้องลองนะครับผมว่าลองแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่ามันลื่นจริงๆแล้วก็เวลาลื่นมันมีผลนะมันมีผลต่อการขึ้นลำสไลด์ต่อการยิงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ส่วนตัวผมเองอ่ะผมจะเช็ดพวกนี้ให้เกลี้ยงนะ พวกตามสไลด์พวกตามอะไรอย่างเงี้ยให้เกลี้ยง ให้มันเคลือบไว้เฉพาะ CLP เนี่ยผมจะเช็ดให้มันเกลี้ยง แล้วก็ให้มันหล่อลื่นแค่ตามจุดสัมผัสแค่นั้น เนี่ยตามเนี้ยเดี๋ยวก็เช็ดให้เกลี้ยงให้หมด นะครับ ขึ้นลำ เสร็จแล้วเนี่ยเช็ดตามเซฟตามอะไรด้านนอกเพราะว่าด้านในเราหยอดเข้าไปละ เพราะฉะนั้นมันลื่นตามจุดสัมผัสด้านในแน่นอน นะครับ เหนี่ยวไกรู้สึกดีขึ้นนะรู้สึกว่ามันลื่นเลยแหละ ก็ความลื่นนะพี่น้องเรารู้อยู่แล้วผมไม่ต้องพูดเยอะนะครับว่ามันลื่นแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างพวกเวลานักกีฬาเวลาแข่งอ่ะ เขาจะต้องพกน้ำยาที่น้ำมันที่เอาไว้หยอดตามสไลด์ตามข้อต่อตลอดเวลาเลยนะเพราะว่า ผมสมมุติว่ายิงไปสัก50 นัดอะไรเงี้ยผมก็เห็นเขาก็หยิบมาหยอดกันละนะครับ อันนี้ประมาณนี้อ่ะเรามาดูที่แพ็กเกจหัวเป็นรูแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีฝาปิด ซึ่งพกพาได้ นะครับพกพาใส่กระเป๋าได้รับรองว่ามันไม่หกออกมาข้างนอกแน่นอน เพราะว่ามันมีจุกปิดอยู่ด้านในอุดรูไว้นะครับ ก็สมมุติว่าไปไหนเนี่ย ไปไกลๆสมมุติว่าพกแค่2 ขวดเนี่ยก็จบแล้วกระดาษทิชชู่แค่ แพ็คหนึ่งคือมันซื้อได้ตามที่ต่างๆกระดาษทิชชู่นะ ก็จบละเนี่ยนะครับเคลือบแล้วก็โอเค ขวดนี้ ราคาอยู่ที่129 บาทนะครับ60 มิลลิลิตรใช้ยันโอ้โหผมว่า บางคนใช้เป็นปีอ่ะอย่างผมอะผมล้างบ่อยแล้ว ก็ปืนชาวบ้านเขาก็มาให้ผมล้างด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยใช้ค่อนข้างจะนานนิดนึง เปรียบเทียบกับน้ำมันที่ตัวเก่าที่ผมใช้ผมว่าไม่ต่างนะ ไม่ต่างเลยตัวนี้จะเหลวกว่าข้อดีของมันก็คือซึมลงไปได้มากกว่าซึมลงไปตามจุดสัมผัสได้มากกว่าไม่ต้องอย่างชุด FCU ด้านในผมไม่ต้องยก FCU มาถอดก็คือหยอดด้านนอกแล้วมันลงไปซึมเองเลยมันก็ซึมไปเคลือบผิวอยู่ด้านในนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ง่ายต่อการใช้งาน มันก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็คลิปนี้เราดูกันที่ mamba oil นะครับ ก็ตอนนี้ช่องเราเป็นตัวแทนละนะครับสำหรับขายสินค้าของ mamba oil ทุกชนิดนะครับ ก็สนใจไหนติดต่อมาได้ทางช่องทางที่ผมให้ไว้นะครับ โอเค ขอบคุณมาก ๆ ครับ จาก Freedom gun thailand Channel ครับ